โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaitunh Kung นะครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เว็บ Super ID Shop นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมบังเอิญนะครับไปเข้าไปเว็บมา ซึ่งเว็บเขามีการปรับปรุงใหม่นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาสมัครนะครับผมมาสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาจุ่ม ไอ ดีกันนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องทำการสมัครชื่อผู้ใช้ก่อนนะครับผมก็พิมพ์ไปเลยนะครับผมนี่ พิมพ์ไปเลยนะครับของผมก็เป็น เค ยู วาย เก้าเก้าเก้า นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะก็ดู พิมพ์ไปเลยนะครับ รหัสผ่าน แล้วแต่เราเลยนะ เราจะตั้งเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับ นี่สมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมทุกคนดูนะ ปุ๊บนี่ ผมเข้ามาดูแล้วนะครับผมทุกคนก็มันจะเป็นหน้าเว็บแบบนี้เลยนะครับผมก็ เว็บน่าจะเพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยว นี่ ผมจะพาทุกคนมาดูตรงนี้นะครับ หน้าหลักของเขานะคนดู เอ้ยไม่ใช่สิ นี่ หน้าซื้อไอดีเกมนะครับผมคนดู โอเค ดูดิ เดี๋ยววันนี้ครับ ผมจะมาสุ่มไอดีพวกไม่มีเกลืออะไรให้ดูนะคนดูเนี่ยสุ่มการันตีรางวัลอะไรพวกนี้นะคนดู อันนี้ลุ้นรับไอดีเทพนะครับผมแล้วก็ลุ้นรับไอดีหลักพัน เพชรสูงสุดหนึ่งหมื่นนะคุณดูนี่ Booyah Pass แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มการันตีรางวัลนะคนดู โอเค ผมว่าเดี๋ยว ผมไป ผมจะเอาอันนี้แหละนะครับ จะสุ่ม จะจุ่มอันนี้เลยนะครับผมเป็นกล่อง กล่องจุ่มการันตีรางวัลนะคนดูก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมไปหาโค้ดก่อน ผมมีโค้ดอยู่นะคนดูเดี๋ยวผมจะแจกโค้ดด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ มาสักครู่เดียวนะครับผมเดี๋ยวผมไปดูโค้ดแป๊บเดียวโอเคทุกคนครับตอนนี้ผมก็ทำการกรอกโค้ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี่ก็คืออ่าโค้ดนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้ล่างเลยนะครับผมพร้อมเว็บด้วยนะครับผมก็ลองไปหากันได้นะครับผมใต้คลิปนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะปักร้านไว้ให้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถ บอกไปได้เลยแล้วก็กดตรวจสอบได้เลยนะคนดูตึ๊บนี่ มาดูวิ ได้ทั้งหนึ่งร้อยเนี่ยคนดูดูดิ ได้ทั้งหนึ่งร้อยเครดิตคนดูโอเคทุกคนครับตอนนี้ผมก็เติมเครดิตอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนดูก็ดีเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะคนดู สินค้ามีเยอะมากนะครับผมก็มากดสั่งซื้อกันได้นะครับผมก็มาจุ่มกันได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะผมจะมาจุ่มอันนี้นะคนดูเป็นการันตีรางวัลนะคนดูก็มีอยู่สี่ชิ้นนะคนดู รายละเอียด กล่องสุ่มการันตีด้วยนะคนดูนี่รางวัลก็กดซื้อเลยนะครับ วิ ซื้อสำเร็จคุณดู วิ นี่ เข้าสู่ ระบบด้วยเฟซนะคุณดูนี่ เดี๋ยวผมจะเอา ไอ ดี นี้นะครับผมไปเข้าเกมให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคุณดูโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ผมทำการล็อกอินอะไรมาเสร็จสรรพนะครับผมแล้วก็เข้าเกมมาและนี่ก็คือ ไอ ดี ที่ผมได้มานะคุณดูดิ สุ่มการันตีรางวัลนะครับ Time for us to really enjoy นะครับผมก็เดี๋ยวแจกโค้ดด้วยนะครับใต้ใต้ล่างเลยครับเดี๋ยวจะแปะร้านไว้ให้ด้วยนะครับผมโอเค ก็มันจะมีหมัดไซตามะนะมาดู It's time for us มีกระเป๋า to reunite สายดำนะครับ แล้วก็ It's time for us มีหัวที่จะ reunite อะไรไม่รู้อะแล้วก็มีแล้วหน้ากากลาวานะกล้ามทองกระเป๋านะครับ It's time for us to reunite Hey, time for us to reunite ปืนเจ็ด It's time for us มีท่าคู่เลยนะไม่รู้แล้วมีท่าวิดพื้นด้วยเฮ้ยเฮ้ย It's time for us to reunite อันนี้อ๋อนี่ท่าหมัดนะคุณดู โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนี่ก็คือ ไอ ดี ที่ผมจุ่มมาได้นะครับผมก็ใครอยากกำลังหา ไอ ดี ดีๆอยู่ก็ร้าน Super ไอ ดี เลยนะครับผมก็ปีใหม่ปรับปรุงเว็บใหม่ก็ลองไปจุ่มมาดูนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ